วันนี้นำเสนอหลาวอีกเมนูหนึ่งจ้า แกงที่ปลาดุกใส่ใบราหรือว่าใบยี่หร่านะ เมื่อวานทอดขี้มิ้นไป วันนี้ก็มาแกงที่หลาว น่าว่าเอื้อนปลาดุกไปหลายวันทีนี้นะ พอดีได้ใบรามากำนึงไง ก็เลยว่าเออ นึกอยากแกงนะ ก็เลยมาแกงกับปลาดุกนี่แหละ ราดข้าวร้อนๆ ต้องหรอยแน่เลยมื้อนี้ พูดแล้วก็ว่าเหนื่อย แกงกันเลยดีกว่านะ ทีนี้เราก็มาตั้งน้ำที่นะ แล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลยค่ะ พริกแกงวันนี้ใช้เป็นพริกแกงที่ใต้นะ ใส่พริกแกงที่ลงไป แล้วก็ใส่เคยลงไปนิดนึง ทีนี้เราก็คนให้น้ำแกงมันละลาย ให้เครื่องมันละลายอะนะ พอเครื่องมันละลายแล้วตั้งจนว่าให้มันเดือด แล้วเราก็ใส่ปลาลงไปค่ะ ปลาดุกนี่ถ้าเราล้างสะอาดนะ มันจะไม่คาวเลยค่ะ แล้วมันก็จะไม่เป็นเมือกด้วย เวลาสุกออกมามันจะน่ากินมาก นี่แนะนำเคล็ดลับในการล้างปลาดุกนะ ต้องล้างกับสารส้มค่ะ คนที่ไม่เคยใช้ลองใช้ดูค่ะ บอกเลยว่ากลิ่นคาวไม่มี แล้วปลาก็จะสะอาดมากค่ะ พอเราใส่ปลาดุกลงไปแล้วเราไม่ต้องคนนะ เราทิ้งมันไว้แบบนั้นเลยค่ะ น้ำมันเดือดแล้วเราค่อยไปสะกิดคนมันสักนิดนึง จากนั้นพอแล้วปลามันสุกแล้วเราก็เริ่มใส่ใบราเราไปเลยค่ะ พอใส่ใบราแล้วคนลงไปน้อยๆ นึง เพื่อให้ใบรามันแบบถูกความร้อนนะ มันจะส่งกลิ่นหอมออกมาค่ะทีนี้นะ ระหว่างนี้ก็ปรุงรสค่ะ แต่พริกแกงนี่มันหรอยแล้วก็เลยไม่ต้องปรุงรส พอเสร็จแล้วก็คือหรอยเลยจ้า